อะว่ะ
อ้าวสุภาพกันเฮ็ดหยัง
อ้าวเมียบอกกับบัวมาหดน้ำแม่ก็หดน้ำเอาบัวหดตัวเนาะเออเอาบัวหดน้ำตัวเนาะเออ
โอ้
บัวหดน้ำเอา
โอ้ ย
เอาผมหดน้ำผมแล้วเขาก็ให้อีกอืมแล้วก็ถึกด่า
เอา เอาบัวหดน้ำแนวใดเป็นจังซั่น
บัวหดน้ำเอาก็บัวนี่ไหมนี่บัวไหมเออก็บัวหดน้ำไหม
เอา เอาบักนี่ว่าไม่เป็นบ้าละบ่นี่บ้า
บัวเออก็ใช่ก็ใกล้ละ
โอ้
เป็นบ้าแล้วเอาเขาบัวบัวหดน้ำเอามาหดมาหดเนี่ยเอามาหดเอาเอามาหดเลยครับเอา เอามาหดเลยครับเอา
โอ้เอาบัวหดน้ำมานี่แหละ
เฮ้ยบัวหดน้ำก็หดตัวละ
โอ้ เขาบ่แม่นเขาบอกหดน้ำดอกไม้บอกเอาบัวหดน้ำจังได
แล้วแม่ก็ให้อีกซ้ำละ เออหดดอกไม้ เอาบัวหดน้ำเขาบ่มีบัวเขาก็เอามันนี่ละบัวนี่บัวนี่ละมึงซื้อมึงหาไม่ง่ายๆบัวนี่ละอืมหดน้ำลงไป มันแห้งมันหยังฝนบ่ตกมันก็ หดลงไป นี่ครับ
โอ้ ย
อืม เอาพ่อโอ้ยมันอันที่ไงหลายครับหลายเนี่ยให้ยางอ้อมเฮียกันให้สุดอยู่หดคักหดเนี่ยบัวที่เดียวไง
เอาตัวเฮ็ดอีหยังตัวเฮ็ดอีหยัง
เอาก็หดอันนี่ใส่บัวไหมหดน้ำไหม
เอาผู้ใดพามึงหดจังซี่บักอันนี้แม่
เขา ว้ายกับเมียบอกกันซื้อมาหดมาหยังยุดเนาะเมื่อกี้
โอ้ ย มันแม่นบัวแนวนั้นบักฮามึงเอ้ยมันก็จะเป็นตัวแม่นปึกว่านี่บัวอันนี้บัวอันนี้เขาบ่ได้ให้เอาบัวอันนี้หด
ว่า บ่
อย่าปึกหลาย
ว้ายของกันมันหน่อยของจักเนาะของซื้อเนาะเขาบอกกับบัวของกันบัวตัวเนาะ
โอ้ย อย่าเอาไปปัววัดใดเนาะบักอันนี้เนาะ ย่านเที่ยวไปปัวไตเนาะนี่เนาะ
โอ้ยเอา เท่เท่บ่นี่
นี่เขาเอิ้นบัวหดน้ำนั่น
โอ้ นี่บัวหดน้ำหมดนี่เขาเอิ้น
เออ
หดน้ำหมด
นั่นละหดมาที่นี่
บัว บัวหดน้ำ หดจังสิ เออบัวหดน้ำเนาะเป็นว่า เป็นว่าหำเออบัวหดน้ำเออ
เบิ่งมันเบิ่งมันโอ้
น้ำหดบัวให้บ่
ยเว้าตัวใดแหงไป
น้ำหดบัวบัวหดน้ำบัวเออบัวหดน้ำ
เว้าตัวใดแหงไปโว้ยจะแม่นปึกคัก
โอ้ โอ้หลายต้นยังข้างง่ายเนี่ยโอ้ยป้าต้นข่อยมี
โอ้ย
หลายคักหลายเนี่ยโอ้โหไปบัว ผมเคยมีเนาะ โอ้มันบ่ได้การดอกได้เอาบัวข่อยมามันบ่ได้การดอกนี่เออนี่คือบัว
โอ้ ย เอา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 
มาหัวมามาหดหัวมาเอาบัวหดน้ำเข้าไป
หดแล้วแล้วกูจะพาไปส่งโรงพยาบาลบ้าทูนั่น
ว่าจังได้
เอาบัวจังไดจังมาเอาดอกบัวหดน้ำบัดนี้แม่
ไปผู้ใหญ่มาเป็นบ้า แต่ว่าผู้ใหญ่เป็นบ้าแล้วข่อยมันเป็นเจ้าเนาะอืมจะมาใส่ไหนยาย
มันสิแล้วสมอจังสันโอ้ย
จะมาใส่ เออหดมาหดมา
มันก็มาตั้นนี่ล่ะตั้งเฮือนกูนี่ล่ะ
เออมานี่
ว่ามาเอาบัวหดน้ำบัดนี้แม่อ้าหดลงไป
ว้ายข่อยก็เฮ็ดจังซี่เลยข่อยสุกสิซุมื้อเลยล่ะ
โว้ยตะพ่อผักสูงงามเนาะ
เฮ็ดสิ ข่อย ว้ายงามตัวพักข่อย มาก็ไม่งามมาแล้วข่อยบ่ข่อยหดเปลี่ยนตรงเนี้ย
เอาบัวหดน้ำบัดนี้แม่
นี่ก็ปลูกตะไคร้นี่ก็ตะไคร้เขาก็ปลูกไว้ตะไคร้ใช่ป่ะ ตะไคร้ปลูกอืม อืม ที่หลายคักหลายนี่เฮ้ย ซื้อยังก็ดอกก็แยกเจ้าที่ก็ได้ หดกับบ่เบิด
สิได้ตอนใดแล้ว
อืม โอ้ยชิคกี้เดียน ชิคกี้เดียนชิคกี้เดียน จักชิคกี้เดียนมาคืนนี่ชิคกี้เดียน
จัก
ไปป้าป้าเข้าบันอ๋อบัวคนน้ำป้าแล้ว เมื่อหลังเจอกันไหมสวัสดีครับผมสวัสดีครับมานะสวัสดีครับ
สวัสดี